สวัสดีครับ พบกับนัก สิบเก้าศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ หากจะพูดถึง เอส ยู วี รุ่นหนึ่งที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างยิ่งนะฮะ แน่นอนไม่มีใครไม่รู้จักชื่อนี้นะครับ วันนี้เป็นตัว Minor Change ด้วยนะฮะ ขอต้อนรับทุกท่านพบกับ สองพันสิบเก้า Honda ซี อาร์ วี Gen ที่ ห้า Minor Change สองจุดสี่ ES โฟร์ Wheel Drive ไมล์ แปดหมื่น อ่า Honda ซี อาร์ วี นะฮะ วันนี้เอามาให้ดูนี่เป็นเจนที่ ห้า นะครับ แม้ว่าจะไม่ใช่โฉมปัจจุบัน แต่ถือว่าก็ใหม่มาก ๆ แล้วนะฮะ แล้ววันนี้ราคาลงมาเยอะจริง ๆ ครับ ที่สำคัญเป็นตัว Minor Change แล้วด้วยนะฮะ คันนี้เลย สองพันสิบเก้า Honda ซี อาร์ วี Gen ห้า Minor Change เบนซิน สองจุดสี่ ES โฟร์ Wheel Drive ไมล์ แปดหมื่น ได้รถบ้านมือแรกมือเดียวอีกแล้วนะฮะ ตัวนี้รถใหม่ป้ายแดง หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท โอ้โห ราคาไม่ใช่เล่น ๆ เลยนะล้านห้าทอนพันหนึ่งนะครับ รับประกันโครงสร้างเหมือนเดิม ไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆแปดหมื่นกิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับ โมเดลผลิตปี สองพันสิบเก้า แท้ ๆ เป็นตัว Minor Change เรียบร้อยนะครับ เรื่องชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมไม่มีแน่นอนนะฮะ เจ้าของเดิมอาจจะเคยมีเคลมประกันเก็บสีมาบ้าง บางชิ้นเล็กๆ น้อยๆ นะฮะ ฝาท้ายมีเคลมประกันมีถอดพ่นมานะครับ เดี๋ยวพาไปดู แต่ว่าโครงสร้างที่เหลือผมว่าสวยใช้ได้เลยครับ วันนี้มาดูพร้อมกันเลยว่าสีสันสภาพผิวพรรณที่เจ้าของเดิมให้มาสวยขนาดไหน มากระจังหน้าตัว Minor Change แล้วนะฮะ สองจุดสี่ ES นะครับ ขับ สี่ กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะก็จะ change เล็กน้อยนะครับ กว่าตัวแรกนะฮะ ก็จะหล่อเหมือนเดิมนะครับ โลโก้ใหญ่ๆ สวยๆ ด้านบนโครเมียมด้านล่างพลาสติกดำเงา สอง ชั้น โคมไฟหน้าได้ Full แอล อี ดี เลยนะฮะ และโคมไฟนี่สวยใสปิ๊งเลย มาพร้อมกับไฟ Daytime แอล อี ดี มีไฟตัดหมอกให้ในตัว คิ้วโครเมียมสวยๆ เลยนะครับ แล้วก็มีเหมือนเป็นสเกิร์ตแบบ built-in ติดตั้งมาในกันชนเลย หล่อเลย ไฟตัดหมอก คิ้วโครเมียมสวยๆ ไฟหน้า Full แอล อี ดี นะครับ โคมไฟใสปิ๊งเลยนะครับ ฝากระโปรงนะครับล้างขึ้นมาแล้วสีสันที่เจ้าของเดิมให้มาตอนนี้ผมว่า ค่อนข้างเรียบร้อยอยู่แล้วนะครับ มาด้วยสีเทาดำเมทัลลิกออกแดดเงางามสดใสสวยงาม ชิ้นฝาโปร่งดูแล้วไม่ต้องทำอะไร ปล่อยผ่านตามธรรมชาติได้เลย เคาะไปอย่างบางยังใสยังสวยนะครับ กันชนอาจจะมีสะเก็ดหินบ้างนิดหน่อยแต่ดูแล้วไม่เด่นชัดไม่น่าเกลียด ผมว่าชิ้นนี้เดี๋ยวขัดให้อย่างเดียวละกันนะครับ ปล่อยผ่านตามธรรมชาติได้เลย ตามสไตล์รถใหญ่มีสะเก็ดหินบ้างเบาๆนะ แต่ไม่ชัดนะครับ ขออนุญาตเดี๋ยวขัดให้อย่างเดียวละกันท่อนหัวนะครับ ภาพรวมแถบขวานะครับ สีสันที่เจ้าของเดิมให้มาแถบนี้ก็สวยเนียนใช้ได้ตลอดทั้งแนว ดูแล้วก็ไม่น่าจะต้องทำอะไรนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตขัดให้อย่างเดียวอีกสักรอบก่อนปล่อยรถละกัน เพราะว่าโดยภาพรวมสวยเนียนใสอยู่แล้วเคาะไปก็ยังบางใสอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้ มือจับมีสะเก็ดหินเบาๆเดี๋ยวดูแล้วไม่น่าเกลียดไปตามนี้ได้เลยนะ ขอบประตูขอบประตูมีนิดหน่อยปล่อยผ่านตามธรรมชาติเลย เจ้าของเดิมใส่สติกเกอร์กันรอยมาให้เราขอบคุณมากได้ Smart Entry ฟิล์มกันสาดให้มาเรียบร้อยเลย กระจกข้างสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวด้วยนะ หลังคาก็เรียบร้อยนะฮะ ดูแล้วไม่น่าจะต้องไปทำอะไรนะครับ ปล่อยผ่านตามธรรมชาติได้เลย เสาอากาศแบบครีบฉลาม ล้อกันต่อครับ รุ่นนี้จะได้ดิสเบรกหน้าหลังเลย เนื้อแม็กตัวนี้ก็ให้มาเป็นหน้าเงาร่องดำนะฮะ แม็กก็ถือว่าโอเคนะครับ ยังสวยดูดี มีถลอกนิดเดียวตามขอบ ไม่น่าเกลียด อีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังสวยใช้ได้ไปตามนี้เลย ยางเจ้าของเดิมให้มานะครับ เป็น Michelin Primacy เอส ยู วี อ่า ปีค่อนข้างยังใหม่นะฮะ สองพันยี่สิบเอ็ด ดอกลึกดอกสวยดอกเต็มนะฮะ ผมว่าอีกสัก สาม ปีก็ยังได้นะครับ สบายๆ ซุ้มล้อสวยงามนะครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีน้ำท่วมนะฮะ ล้อหลังก็ดิสเบรกนะครับ เนื้อแม็กด้านหลังก็สวยใช้ได้นะฮะ โดยรวมก็ถือว่ายังสมบูรณ์ มีถลอกบ้างเบาๆ นิดเดียวนะครับ ที่เหลือโอเคไปตามนี้เลย ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ ดอกก็เหลือเยอะครับ ดอกลึกดอกเต็มดอกสวยนะครับ อีกสัก สาม ปีก็ยังได้นะ สบายๆนะครับ ซุ้มล้อสวยงาม ไม่มีพลิกคว่ำน้ำท่วมชนหนักอะไรไม่มีโครงสร้างกันต่อเลยฮะ มาสะโพกหลังขวาเปิดมาแล้ว สติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามนะฮะ เม็ดอาร์ค ลูกยางยังเหนียว เม็ดอาร์คอยู่ครบ สวยงาม ซอกประตูสวยๆเดิมๆ ตัวอักษรคมๆนะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำอะไรนะครับ เสากลางขวาฮะ เม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกประตูด้านในหัวน็อตด้านในเดิมๆ ไม่มีถอดไม่มีขยับอะไร สติกเกอร์เรียบเนียนทุกแผ่นทุกจุดนะครับ เสาหน้าขวาฮะ เม็ดอาร์คสวยงา ม ตลอดทั้งแนวเลยสวยงาม ซอกประตูสวยเดิมใสไม่มีพลิกคว่ำไม่มีชนหนักนะครับ มาด้านหลังกันเลยนะฮะก็มาในสไตล์ฮัชแบ็กก็จะมีสปอยเลอร์มาให้ในตัวนะครับ มีไฟเบรกให้เรียบร้อยเลยนะครับ ไฟท้ายตัว L เท่ๆแบบนี้เลยซ้ายสวยนะครับ ขวาเป็นอย่างไรสวยเรียบร้อย มีฟิล์มมีไล่ฝ้ากระจกเดิมของ Honda นะครับ ฝาท้ายดูแล้วก็เรียบร้อยใช้ได้นะครับ สีสันให้มาชิ้นนี้เจ้าของเดิมแจ้งว่าเคยเคลมประกันนะฮะมีน่าจะเปลี่ยนนะครับ บุบเยอะก็เปลี่ยนเลยเขามีประกันชั้นหนึ่งรวมถึงกันชนอะไรนี่น่าจะเปลี่ยนมาแล้วนะครับ กันชนตอนนี้ฮะสวยเรียบร้อยนะครับ ด้านล่างไฟทับทิมพลาสตงพลาสติกเซนเซอร์ สวยเรียบร้อย โอเค ฝั่งนี้มีถลอกเบาๆนะ แต่ว่าอันนี้ขออนุญาตปล่อยตามธรรมชาตินะฮะเพราะว่าดูแล้วนิดเดียวไม่น่าเกลียดไม่น่าเกลียดผิวที่เหลือเขาสวยอยู่แล้ว ปล่อยมันไปนะครับ ฝาท้ายรุ่นนี้ได้ไฟฟ้านะครับ เปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าอ่าโอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างด้านในกันเลยนะครับ รุ่นนี้โคมไฟท้ายเนี่ยเขาจะบังหมด เพราะฉะนั้นวิธีการดูเนี่ยจะต้องดูสูงหน่อยนะครับ ตะเข็บซ้ายแห้งๆนะครับ เดิมๆเม็ดอาร์คสวยงาม แต่ที่มีถอดคือฝากระโปรงนะน็อตเคยถอดเปลี่ยนนะครับ ด้วยความที่มีประกันชั้นหนึ่งนะครับ แต่ผิวพรรณพวกนี้แห้งสนิทนะครับ ตะเข็บซ้ายขวาพวกนี้เดิมหมด นะครับอ่ะมองดูตรงนี้ก็ได้ฝั่งนี้จะเห็นเลยว่าเม็ดอาร์คพวกนี้แห้งสนิทนะครับเรียงตัวสวยงามนะครับ ฝากระโปรงน็อตมีถอดนะครับ แน่นอนถอดเปลี่ยนนะครับ อ่ะเพราะฉะนั้นพวกนี้ก็จะเป็นของใหม่นะครับ มีพ่นแน่นอนนะครับ ก็คือเปลี่ยนทั้งชิ้นแล้วก็จะมาพ่นสีตัวรถนะครับเอ่อมีถาดรองกันกระแทกมาให้นะครับ แล้วก็พรมพื้นก็ยังสวยดูดีนะครับ เราอาจจะดูพื้นล่างไม่ได้ เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยเขาจะบุไอตัวผ้ามานะครับ ก็เออแปลกดีนะครับล้ออะไหล่เป็นล้อแม็กนะฮะอุปกรณ์แม่รงแม่แรงอะไรเขาก็ให้มาครบเลย ขอบคุณมากนะครับอ่ะเดี๋ยวเราค่อยย้อนกลับมาดูแล้วกันในส่วนด้านท้ายนะครับ ภาพรวมแถบซ้ายนะครับ สีสัน เจ้าของเดิมให้มาผมว่าก็ใช้ได้นะครับ ดูแล้วก็ เรียบร้อยนะครับ อาจจะมีขนแมวเบาๆบางๆสำหรับประตูด้านหน้าซ้ายนะมีนิดหน่อยแต่ดูแล้วผมว่า ปล่อยผ่านตามธรรมชาติได้เลย นะครับ ไม่ต้องไปยุ่งอะไรภาพรวมเขาดีงามอยู่แล้วไม่น่าไปยุ่งนะครับขอไป ยังบางใช้ได้นะ กาพัดตรงพลาสติกก็ใช้ได้นะฮะโอเค กระจกข้างมีไฟเลี้ยวมี lane watch ด้วยนะครับ มือจับได้ Smart Entry สองฝั่ง นะฟิล์มกันศาสตร์ให้มาเรียบร้อยขอบคุณมากนะฮะล้อดิสเบรกสี่ล้อเลย แล้วก็เนื้อแม็กหลังซ้ายโอเคครับ สวยไม่มีถลอกอะไรนะครับ ยางปี สองพันยี่สิบ เอ็ด นะทั้งสี่เส้นของมิชลินดอกเหลือเยอะมากนะครับดอกสวยดอกเต็มดอกคมดอกลึกนะครับซุ้มล้อสวยงามไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมอะไร ล้อหน้าโอเคก็สวยเช่นกันนะครับสมบูรณ์เลยยางมิชลินปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับสี่เส้น ดอกลึกนะครับดอกสวยใช้ได้เลยนะครับดอกค่อนข้างเต็มใช้กันยาวๆซุ้มล้อสวยงามไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมอะไรโครงสร้างกันต่อฮะมาหลังซ้ายเปิดมาแล้วสติกเกอร์อยู่ครบนะครับ เม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบเสากลางซ้ายฮะเม็ดอาร์คสวยงาม ซอกประตูด้านในหัวน็อตเดิมๆนะฮะสติกเกอร์เรียบเนียนไม่มีงัดแงะแกะกาวหัวน็อตเดิมๆสติกเกอร์เรียบเนียนแผ่นเพลทเรียบเนียนไม่มีงัดแงะแกะกาวเครื่องยนต์ เค ยี่สิบสี่ วี ห้า ลงท้ายด้วย สองหนึ่งสองสอง ตัวถัง เอ็ม อาร์ เอช อาร์ ดับเบิลยู ลงท้ายด้วย พี หนึ่งศูนย์หนึ่งสามหกสี่ ผลิตและประกอบประเทศไทย เสาหน้าซ้ายฮะเม็ดอาร์คสวยงามตลอดทั้งแนวเลยนะครับซอกในประตูสวยๆเดิมๆเลยนะครับ ภาษีต่อแล้วด้วยเยี่ยมไปเลยมีนาคมปีหน้าใช้กันยาวๆกระจกเดิมของ ฮอนด้า พร้อมฟิล์มรอบคันไปดูเครื่องยนต์กันอ่ะมาดูเครื่องยนต์กันเลยนะฮะรุ่นนี้โฉมนี้จะมีทั้งเบนซินแล้วก็ดีเซลนะฮะแต่ว่าตัวที่ขายดีจริงๆก็คือเบนซินโดยเฉพาะตัวนี้เลยครับ สองจุดสี่ อี เอส ขับสี่นะครับเป็นรุ่น Minor Change นะครับตัวนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามแรงม้านะครับเกียร์ ซี วี ที เติมได้ถึง อี แปดสิบห้า อัตราสิ้นเปลืองประมาณสิบสี่โลลิตรไมล์ แปดหมื่น โลแท้ๆไม่เคยติดแก๊สนะครับโครงสร้างกันต่อรุ่นนี้อาจจะดูยากนะเพราะพลาสติกเขาบังหมดเลย เราคงต้องดูเบ้าโช้คกันแทนนะฮะว่าผิวพรรณแห้งๆเม็ดอาร์คสวยงาม มีเบรก เอ บี เอส ให้ด้วยนะครับ ซับในอาจจะโงกหน่อยแล้วกันนะฮะซับในก็ผิวพรรณแห้งๆเดิมๆนะครับ แล้วก็แชสซีสวยงามแห้งๆเดิมๆคานหน้ารุ่นนี้เป็นเหล็กสีดำ marking แต้มสีจุดต่างๆยังอยู่ครบเลยเป๊ะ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 นี่อยู่ครบเลยนะครับ อ่าซับในก็รุ่นนี้มันมีพลาสติกบังนะฮะอาจจะดูยาก เราต้องอาศัยดูเบ้าโช้คไปเลยนะว่าแห้งๆเม็ดอาร์คสวยงามนะครับแบตเตอรี่ ถ้าเกินหกเดือนจะเปลี่ยนลูกใหม่ให้นะฮะถ้าไม่เกินหกเดือนไปตามนี้ อ่าถึงแม้ว่าซอกในอาจจะดูยากเราอาศัยดูฝากระโปรงก็ได้นะฮะว่าน็อตเดิมไม่เคยถอดนะครับ ผิวพรรณด้านใต้แห้งๆรูกลมกันร้อนสวยสติกเกอร์เรียบเนียนนะครับรูกลมคมกริบนะครับแนวซิลิโคนเดินตรงแนวสวยงามรูกลมคมกริบนะฮะรูกลมสติกเกอร์เรียบเนียนทุกจุดทุกแผ่นหัวน็อตเดิมไม่เคยถอดไม่เคยขยับไม่เคยพ่นแถมเลขเครื่องให้นิดหน่อยแล้วกัน เค ยี่สิบสี่ ลงท้ายด้วย เอ่อสามสามศูน สองหนึ่งสองสอง นะฮะ อ่ะไปดูภายในห้องโดยสารกันไปอย่างแรกที่เห็นคือเบาะไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีดันหลังไฟฟ้าด้วยเยี่ยมเลยเนื้อเบาะที่เห็นนี่ของเดิมของแท้จากโรงงานเลยสีดำล้วนนะครับสวยเลยฟอกขึ้นมายังอยู่ในสภาพค่อนข้างสวยมากนะครับเรียบร้อยนะครับแผงประตูนะฮะก็ของเดิมโรงงานทั้งหมดนะครับเป็นหนังสีดำผสมกับลายไม้ ดูหรูหราไฮโซมีลำโพง tweeter ให้ด้วยแล้วก็ตัดกับวัสดุที่เป็นสีเงินไทเทเนียมโอ้โหสวยมากๆฟิล์มเจ้าของเดิมให้มาเป็นลามิน่านะฮะก็ยังสวยมากๆขอบคุณมากแล้วก็เจ้าของเดิมมีซื้อชุดแต่งเพิ่มมาให้เท่ๆด้วยนะฮะเป็นขอบประตูลาย ซี อาร์ วี แม่หล่อเลยนะครับเปิดมาแล้วขอบประตูนี่สวยเลยนะเบาะด้านหลังนะครับก็ใช้ได้นะฮะเป็นของเดิมโรงงานฟอกขึ้นมาแล้วก็ยังสวยนะครับอาจจะมีรอยถลอกบ้างนิดหน่อยสองชิ้นนี้แต่พ่นได้นะฮะ สองชิ้นนี้เดี๋ยวพ่นให้ละกันนะจะได้ได้เนื้อเดิมของโรงงานนะฮะอ่ะที่เหลือก็หัวหมอนสามตำแหน่งรูติดตั้งคาร์ซีท ไอโซฟิก ที่เท้าแขนร่องวางแก้วน้ำมีให้ที่สำคัญมีแอร์หลังด้วยนะฮะแล้วก็ ยู เอส บี สองช่องสะดวกสบายนะครับเบาะกลางเลื่อนได้ไหมไม่ได้แต่พับได้นะฮะ พับแบบนี้แยกหกสิบ สี่สิบนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังดูแผงก่อน แผงประตูสวยเนียนใสกริบกริบนะครับวัสดุลายมงลายไม้ลำโพงอะไรสวยฟิล์มลามิน่าสวยโอเคนะครับ แผงท้ายนะฮะก็ตามสไตล์รถครอบครัวรถท่องเที่ยวมันก็ต้องมีขนของกันบ้างเพราะฉะนั้นอาจจะมีริ้วรอยนิดหน่อย นะครับแต่โดยรวมก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้นะครับตามธรรมชาตินะครับโอ้โหด้านหลังกว้างมาก นะครับเพราะฉะนั้นใครที่ไม่ต้องการรถสามแถวเนี่ยก็เล่นตัวนี้นะครับเหมาะมากเลยเพราะว่าเขาจะตัดแถวที่สามออกเพราะฉะนั้นพื้นที่ในการขนของนี่ขนกันให้เต็มที่เลยนะครับกว้างมากแล้วก็มีไฟส่องสว่างด้านหลังให้ด้วย นะครับซ้ายขวาเลย ด้านหลังมีรอยบ้างนิดหน่อยนะครับตามสไตล์รถครอบครัวคันนี้น่าจะมีลูกๆแน่นอนนะดูแล้วน่าจะขนฝั่งนี้โอเคนะฝั่งนี้รอยไม่มีนะครับแต่ที่ผมชอบอย่างหนึ่งคือมันจะมีมือดึงเนี่ยตั้งแต่เจนที่สี่ขึ้นมาแล้วผมว่าอันนี้คนออกแบบฉลาดมากนี่นะฮะเหมาะสำหรับแม่บ้านนะขนของมาเยอะๆไม่ต้องเดินไปตรงกลางเพื่อพับเบาะด้วยตนเองนะครับพับแบบนี้ได้เลย ด้านบนเพดานไฟอยู่ตรงกลางอ่ะโอเค แผงประตูหลังซ้ายนะฮะสวยสมบูรณ์ใช้ได้นะครับฟิล์มลามิน่าก็ยังสวยนะฮะเบาะพับลงมานี่ราบแบบนี้เนี่ยทำให้การขนของเป็นไปได้โดยง่ายแล้วก็หรือเราจะประยุกต์เอามา เอ่อวางฟูกวางเบาะสำหรับเวลาไปแคมปิ้งไปปิกนิกได้เลยตัวเบาะด้านนี้โอเคค่อนข้างสวยเลยนะครับ ฝั่งนี้ค่อนข้างเรียบร้อยนะฮะดูแล้วไม่ต้องทำอะไรนะครับ ประตูหน้าซ้ายนะครับ สวยเนียนกริบกริบนะฮะลายไม้สวยๆ ฟิล์มลามิน่าใสๆ ได้เบาะไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวา เบาะหน้าซ้ายก็สวยใช้ได้ ฟอกขึ้นมาก็เป็นหนังแท้ของเดิมจากโรงงานนะครับถลอกมีบ้างเบาๆ แต่ชิ้นนี้ไม่น่าเกลียดปล่อยผ่านเลยฮะ โอเค เดี๋ยวไปลองขับกันไป อ่ะ มาลองขับกันเลยนะฮะ กับ ซี อาร์ วี สองจุดสี่ ES โฟร์ Wheel Drive กุญแจก็หน้าตาแบบนี้นะฮะ Immobilizer กุญแจสำรองมีให้ครบ เป็นปุ่ม Start นะครับ Start ขึ้นมาแล้ว ไมล์ปัจจุบัน แปดหมื่นสองพัน โลนะครับ ก็สไตล์รถใหญ่กลางๆนะฮะ ไมล์ก็พอดีพอดี เปิดแอร์ก่อน แอร์เป็นดิจิตอลนะฮะ นี่นะ ปรับอุณหภูมิได้แยกซ้ายขวาเลยนะฮะ นี่อุณหภูมินี่นะแยกได้นะอุณหภูมิซ้ายอุณหภูมิขวาได้นะครับ แล้วก็เอ่อถ้าเกิดว่าเราจะปรับกันแบบเต็มที่เลยก็กด climate อย่างนี้ฮะอ่ะแล้วอย่างนี้เราก็ปรับกันแบบ full option เลยทิศทงทิศทางความลงความแรงอะไร มี Air Auto ให้ด้วยนะ เยี่ยมครบไล่ฝ้าหน้าหลังโอเคครบเรียบร้อย คอนโซลด้านหน้ากันก่อนนะฮะ ก็จะมาในวัสดุสีเทาเข้มเกือบๆจะดำนะครับ นุ่มๆ แบบ soft touch ก็ยังอยู่ในสภาพสวยเนียนกริบเลยนะฮะ แอร์แบ็กด้านหน้า สอง ที่เสาด้านหน้าอีก สอง เป็น สี่ ที่เบาะอีก สอง เป็น หก เสาด้านหลังอีก สอง แปด ถุงลม แปด ใบ พร้อมกับเบรก เอ บี เอส ครับ อ่ะ แล้วก็มาหน้าจอนะฮะ ตัวนี้เป็น Minor Change แล้วเขาจะให้ Navi มาด้วยสุดยอดนะ ตัวก่อน Minor Change จอจะดูแบบธรรมดานะ แต่ตัวนี้เป็นตัว Minor Change แล้ว เพราะฉะนั้นจะเป็นจอใหญ่ระบบสัมผัสเลยนะครับ แล้วก็มี Navigator แผนที่นำทางให้ด้วย นี่สุดยอดเลยนะฮะ เป็นระบบสัมผัสซะด้วยนะครับ แล้วก็มีกล้องให้ในตัวนะอ๋อขอลืมขออนุญาตปิดฝาท้ายก่อนนะมันส่องท้องฟ้านี่นะปิดฝาท้ายก่อน โอเค ได้ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ อ่ะ กล้องกันต่อกล้องหลังแบบ สาม มุมมองนะ เลนส์กว้าง เลนส์ปกติ มุมมองจากด้านบน แล้วก็มีเพิ่มตัว lane watch มานะ เวลาเราตีไฟเลี้ยว ด้านซ้ายก็ดูรถที่จะแซงได้ ระบบความบันเทิงอื่นๆ ก็ยังตามมาตรฐานนะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ยู เอส บี iPod Bluetooth เอช ดี เอ็ม ไอ ครบนะ เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold มีให้นะ มีโหมดการขับขี่แบบประหยัดนะครับ เกียร์เป็น ซี วี ที หัวเกียร์คันเกียร์คอนโซลเกียร์ยังสวยนะครับ ใช้ได้นะครับ โอเค ด้านล่างก็จะเป็น power outlet สิบสอง โวลต์ ร่องวางของวางแก้วน้ำเล็กๆ น้อยๆ นะครับ ที่เท้าแขนเป็นหนังสีดำนุ่มๆ เลื่อนได้นิดนึงนะครับ เปิดมาแล้วด้านในก็จะเป็นเก๊ะที่ใหญ่ค่อนข้างใหญ่เลย วางของวางอะไรได้สะดวกสบาย แล้วพอร์ตนี่เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ ยู เอส บี อีกสอง Power Outlet อีกหนึ่งโอเคครบนะพวงมาลัยมี Cruise Control ด้วยนะครับเหมาะสำหรับขับทางไกลพวงมาลัย Multi Function มีให้เพิ่มลดเสียงรับสายโทรศัพท์โลโก้สวยวัสดุสวยนะครับเนื้อพวงมาลัยสวยใช้ได้นะครับ นะฮะยังสวยดูดีอ่ะปรับได้สี่ทิศทางถ้าจำไม่ผิด ขึ้นลงเดินหน้าถอยหลังโอเคครบกระจกไฟฟ้าได้ออโต้หมดเลยฮะทั้งสี่บานเยี่ยมนะครับ central lock ใช้ได้นะกระจกข้างปรับด้วยไฟฟ้าพับข้างด้วยไฟฟ้านะฮะมีระบบควบคุมการทรงตัวกระจกมองหลังตัดแสงสะท้อนด้วยการโยกมีเซ็นเซอร์ที่ปัดน้ำฝนหน้ามาให้ด้วยช่องเก็บแว่นก็มีไฟส่องสว่างด้านหน้าหลอดขาวคู่ตรงกลางมาอีกคู่หนึ่งอึ๊บอ่ะที่บังแดดเป็นสีเทามีกระจกแต่งหน้าให้ซ้ายขวาเลยเพดานสวยใช้ได้นะครับเป็นผ้าสีเทาสวยเนียนกริบเลยเจ้าของเดิมให้ทำอะไรมาเดี๋ยวดูก่อนลายไม้ ก็ดูหรูหราไฮโซไปอีกแบบหนึ่งสำหรับลายไม้นะครับแฟ้มมีให้นะครับ เปิดมาแล้วคู่มือโอ้โหมาหนาเลย คู่มือหนาปึกเลยนะมีให้ คู่มืออะไรหน้าจอเนวี่อ่ะมีให้นะนี่เนวี่มีให้ สมุดเช็คระยะอ่ะมีให้อ่ะมีครบเลยนะครับ คันนี้รู้สึกผู้ชายขับนะฮะ เป็นรถ เอ่อบ้านนะครับอยู่กรุงเทพนี่แหละเป็นตัว Minor Change แล้วนะฮะ ออกรถนี่กุมภาพันธ์สองพันสิบเก้านะฮะนี่เป็นตัว สองจุดสี่ อี เอส นะครับสี Modern Steel Metallic นะครับ นะเลขเครื่อง เค ยี่สิบสี่ วี ห้า สาม สาม ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สอง ตัวถัง เอ็ม อาร์ เอช อาร์ ดับเบิลยู พี หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม หก สี่ นะฮะ ไมล์ แปดหมื่นสองพัน ดูแลรถก็ใช้ได้นะครับเข้าสู่เรื่อยๆตุ๊ดๆๆๆๆๆนะ อ่ะสำเนารถกันหน่อยมาผ่อนกับ Honda Leasing นะฮะมือแรกมือเดียวโมเดลผลิตปี สองพันสิบเก้า นะครับป้ายกรุงเทพโอ้โหเลขสวยด้วยสองสองหนึ่งนะครับ เป็นสีเทาเดิมโรงงานเลขตัวถัง เอ็ม อาร์ เอช อาร์ ดับเบิลยู ลงท้ายด้วย พี หนึ่งศูนย์หนึ่งสามหกสี่ เครื่องยนต์ เค ยี่สิบสี่ วี ห้า สาม สาม ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สอง เบนซิน สี่สูบ สองจุดสี่ ลิตร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม แรงม้าครับไปลองขับกันเลยไป เดี๋ยวขออนุญาตถอยก่อนดีกว่าผมตั้งลำก่อน ก็จะมีกล้องหลังให้นะครับในตัวสามมุมมองนะครับ พวงมาลัยก็โอเคนะฮะพอดีพอดี ไม่ได้หนักแล้วก็ไม่ได้เบาจนเกินไป แน่นๆ firm ๆ จับแล้วกระชับมั่นใจ นะเป็นรถที่ค่อนข้างใช้งานได้หลากหลายในเมืองนอกเมือง โดยเฉพาะขับทางไกลนี่สนุกมาก นะครับ สนุกจริงๆ ช่วงล่างแน่นนุ่มอัตราเร่งดีนะครับ โอ้พุ่งอยู่แล้ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม แรงม้าเหลือๆเลย ระบบเบรกก็ใช้ได้นะครับ ช่วงล่างยังแน่นยังนุ่มแอร์เย็นสบาย เครื่องนิ่งเงียบเดินเรียบเอาวงเลี้ยวกันหน่อยเลยดีกว่า นะครับ อ่าสำหรับระบบขับสี่ของ ซี อาร์ วี เป็นแบบ Real Time นะครับ ท่านไม่ต้องไปยุ่งอะไรไม่มีปุ่มอะไรให้ปรับทั้งนั้น ระบบ ในการวิ่งทั่วไปก็จะวิ่งสองล้อหน้าเหมือนรถเก๋งทั่วไปนี่แหละ เมื่อไหร่ก็ตามที่ระบบจับได้ว่าล้อมีการไถลนะครับ ก็จะขับสี่ให้โดยอัตโนมัตินะ เวลาฝนตกถนนลื่นอะไรเงี้ยก็จะเพิ่ม แรงยึดเกาะถนนนะครับ เข้าโค้งได้อย่างมั่นใจ เพราะฉะนั้นระบบนี้ค่อนข้างใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็ ซี อาร์ วี ทำมาตั้งแต่เจนแรกๆ ค่อนข้างชำนาญในระบบนี้มาก เพราะฉะนั้นเรื่องอัตราสิ้นเปลืองไม่ต้องห่วงนะครับ ใกล้เคียงขับสองล้อมากๆเลยนะ ระบบจะทำงานเฉพาะช่วงที่ล้อไถลนะครับ เท่านั้นเองนะอ่ะผมว่าเป็นรถที่ขับสนุกมากๆนะฮะ แล้วก็ห้องโดยสารกว้างคุ้มจริงๆฮะ เดี๋ยววันนี้ไปดูกันเลยว่าราคาเกือบเกือบล้านห้าวันนี้เหลือเท่าไหร่ไปอ่า ซี อาร์ วี นะฮะ เจนที่ ห้า นะครับ แม้ว่าจะไม่ใช่โฉมปัจจุบันแต่ถือว่ายังใหม่อยู่ แล้ววันนี้ราคาลงมาเยอะมากๆ ที่สำคัญวันนี้เป็นตัว minor change ด้วยนะฮะ เป็นปี สองพันสิบเก้า แท้ๆเลยนะ คันนี้เลยครับ สองพันสิบเก้า Honda ซี อาร์ วี Gen ห้า Minor Change เบนซิน สองจุดสี่ อี เอส โฟร์ Wheel Drive ใหม่ แปดหมื่น มาด้วยค่าตัวป้ายแดงสมัยนั้นนะ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท โอ้โห เกือบล้านห้ากันเลยนะฮะ ได้รถบ้านมือแรกมือเดียวเช่นเคยนะฮะ รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆ แปดหมื่น กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับ จากราคาเฉียดเฉียดล้านห้านะฮะ ใช้ไป แปดหมื่น โลกับรถ สี่ ปีฮะ วันนี้ราคาปกติ Walk in เราขายอยู่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท พิเศษกันไปเลยครับสำหรับคนดูคลิปนี้ซื้อเงินสดก็ได้ จัดไฟแนนซ์ก็ดี ราคาพิเศษลดให้เลยเหลือเพียง แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท โอ้โห ลงมาเยอะแล้วมากๆนะ โดยที่โฉมนี่ยังดูทันสมัยน่าใช้นะครับ ฟรีดาวน์ได้เหมือนเดิมด้วยนะฮะ ออกรถศูนย์บาทได้ถ้าเครดิตดีนะครับ ราคานี้ยังมีwarranty ให้อีกด้วยนะฮะ รับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู และอะไหล่กว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รายการให้นานสูงสุด หนึ่ง ปี หรือ สองหมื่น กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ และเดี๋ยวก่อนออกรถ ผมจะเอารถเข้าศูนย์ ฮอนด้า เช็คระยะเปลี่ยนถ่ายของเหลว น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ เปลี่ยนไส้กรองให้ ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ ฟรี แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ ฟรี แถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full เอช ดี ให้ ฟรี ทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบเช่นเคย อ่ารถครอบครัวนะครับ เอส ยู วี เท่ๆนะจาก ฮอนด้า เลยนะฮะน่าสนใจมากๆ แอดไลน์เลยครับ ด้านล่าง ไอ ดี ไลน์ แอท หนึ่งเก้า เอส พี ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปใน Google Map พิมพ์ สิบเก้า ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส ให้ลงที่สถานีวุฒากาศ ประตู สอง แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขายเดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี สิบเก้า ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูง มีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน หนึ่ง นาที รถเด่นเย็นในคลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจ ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม.